สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ชั่วชีวิตคนเกิดเดือนตุลาคมต้องเจออะไรบ้าง คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงของท่านที่เกิดในเดือนตุลาคมค่ะ คนเกิดเดือนตุลาคมนับได้ว่าเป็นคนสุภาพอ่อนโยน นุ่มนวล สะอาดน่ารัก เป็นนักการทูต มีพรสวรรค์ในการเจรจา หรือแถวบ้านเรียกว่ากันล่อนนั่นเองค่ะ แต่ประนีประนอมหรือว่าโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีนะคะ เป็นคนค่อนข้างตรง และเอาจริงเอาจัง คิดยังไงก็พูดออกมาอย่างนั้น สามารถที่จะโอนอ่อนผ่อนตาม คล้อยตามมากกว่าขัดใจ ใครว่าอะไรก็ทำด้วย เป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่ในตัวเอง ถ้าไม่หน้าตาดี บุคลิกก็ต้องดูดี มีราศี สามารถดึงดูดคนให้เข้ามาหาได้อย่างง่ายดายเลยล่ะค่ะ ในบางคนของที่เกิดเดือนตุลาคมก็จะเป็นคนรักสวยรักงาม รักศิลปะ ชอบเข้าสังคมทำอะไรเพื่อสังคม ชอบเอาความสนุกสนานร่าเริง มาบันเทิงตัวเองนะคะ ฟุ้งเฟ้อ ชอบความหรูหรา เป็นคนที่ถ้ารู้จักใคร ถูกชะตาก็จะรักมากๆ รักเร็วแล้วก็ทุ่มเทซะเหลือเกินเลยค่ะ แต่ถ้านึกอยากจะเลิกก็เลิกแบบไม่มีเหตุผลเช่นกันนะคะ เรียกได้ว่ารักง่ายนายเร็ว เป็นคนที่รักพวกพ้องเพื่อนฝูงอย่างมากๆ ใครไม่เป็นพวกข้าก็ไม่ดีด้วยอะไรประมาณนี้เลยค่ะ จนในบางครั้งดูเหมือนดื้อแล้วก็ก้าวร้าวมากๆ อารมณ์บางครั้งก็ขึ้นๆลงๆนะคะ จะตัดสินใจทำอะไรได้แต่ละอย่างก็คิดอยู่นั่นล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคนขี้ลังเล ไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเอง มักต้องรอจังหวะ เหมือนตาชั่งสัญลักษณ์ของคนเกิดเดือนนี้ล่ะค่ะ กว่าตาชั่งที่เอียงไปเอียงมาจะตรง หรือว่าสมดุลกันได้ ก็เล่นเอานานเหมือนกันนะคะ เป็นคนขยันทำงาน ฉลาดในการทำธุรกิจ มีความสุขุมรอบคอบและก็เยือกเย็น แต่สิ่งที่ควรระวังก็คือ มักเชื่อคนง่าย จึงมักมีสิทธิ์โดนหลอกใช้ได้อยู่เหมือนกันนะคะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงชั่วชีวิตของท่านที่เกิดในเดือนตุลาคมกันนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ